สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาไปร้านสกุชชี่นะอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเดินพาไปนะ อันที่พาซิโอนะคะ เลื่อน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 ล่า นี่ค่ะสกุชชี่ นี่เต็มเลยสกุชชี่มีนี่ด้วย เป็นลูกพีชเป็นอิตาเลียนเลยนะ ร้านเขียนว่าร้านป้าแป้นนะ ก็จะเดินเล่นนะคะเนี่ย ก็จะมีอะไรที่ นั่นนะอันนี้เป็นสกุชชี่เต็มไปหมด มีสลามด้วย ก็อันนี้ก็แพง ก็แพงนะลูกพีชไอบูประมาณเออเก้าร้อยบาทนะเออเพื่อนเอมี่ซื้อมาประมาณ แปดร้อยบาทนะ ก็ถูกนะแปดร้อยแต่คือเพื่อนเอมี่แต่ว่าเพื่อนเอมี่ซื้อถูกแต่ว่าคนอื่นขายแพงนะบ๊ายบาย